เต๋
เพราะว่าคุณเจมส์เนี่ยเขาเจ็บขา
อยู่ไหนแล้วฮะเนี่ย
คือเขา
อยู่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เจ็บขาแล้วคุณยังจะให้เขาเตะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาอยู่ไหนอะคุณคุณบอย
ทำไมปกติเขาก็เตะไม่ได้อยู่แล้วนะ
เขาบอกว่าด้วยใจที่รักช่องสามเขาบอกว่าเขาอยากจะยิงให้เข้าครับ
เออเชิญเจมส์จิรายุเลยครับเชิญครับ
เชิญครับ
ใช่ฮะเชิญครับ
เอาหนึ่งหมื่นเอาหนึ่งหมื่น
อ่าส่งเสียงให้เจมส์จีหน่อยแล้ว
คุณบอย คุณบอกเทคนิคเขาเลย ขาเตะไม่ขา
นี่คุณเห็นท่าเดินเขาไหมเนี่ยเขากระเพกกระเพกนะเขาเหมือนเจ็บเจ็บต้นขาใช่ไหม hamstring hamstring มัวแต่ไป anniversary ไงมึง
ขอเสียงให้พี่เจมส์จิหน่อยค่ะ
ถ้าเจมส์ ถ้าเจมส์จิทำได้ก็ถือว่ายังนำอยู่นะฮะสีฟ้า สู้ๆนะครับ
กระเพกหน่อยกระเพกหน่อย
เอาแล้วแล้วเจมส์จิทำได้ครับทุกคน เจมส์จิทำได้ครับโอ้เจ็บขาเจ็บขาดูแลหน่อยดูแลหน่อยพี่แอนโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว คุณคุณฮะอ้าวนี่สรุปอะไรรู้ไหมเจ็บหนักกว่าเดิม
เจ็บหนักกว่าเดิม
เฮ้ยคุณ แปลว่าตอนนี้สีฟ้ายัง
ยังนำอยู่ยังนำอยู่
สี่สาม แต่เมื่อกี้เหมือนลุมกระทืบเหมือนกันนะเขาทำอะไรกัน เอาอบอุ้มอ๋อ
เขาอบอุ้มฮะ อบอุ้มฮะ
พี่เจนขา
มาต่อเลยฮะ มาต่อเลยฮะ
พี่เจนพี่เกณขา
คนที่สองของผมขอส่งรองกัปตัน คุณกั๊บครับผม
กับคณาวุฒิครับ